อยากจะพูดเรื่องทั่วๆไปในชีวิตว่ามันแตกต่างกันเนาะระหว่างตำรวจเมืองไทยของเรา กับ
Well, where's the towels?
Can you see?
Is that the only one you bought?
Maybe we can use that. ก็คืออย่างที่บอกเนาะตำรวจที่นี่ก็ปฏิบัติหน้าที่ ตอนที่ เหตุการณ์ปกติทั่วๆไปเขาก็ออกปฏิบัติหน้าที่เนาะ เราก็อยากจะให้เห็นแบบนั้นเหมือนกันที่เมืองไทยของเราถ้าเหตุการณ์ปกติทั่วๆไปก็ ออกไปตรวจก็ได้เนาะเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิดเหตุอะไรอย่างนี้ หรือยังไงก็ไม่ทราบตอนนั้นที่ ลูกสาวพ่อใหญ่ฝรั่งขับรถ ตอนกลางคืนประมาณ 2 ทุ่มเนาะที่ว่าพวกเราจะไปขึ้นเครื่องบินไปที่เราจะไปเมืองไทยเราก็จะขึ้นเครื่องตอน 2 ทุ่มอะไรอย่างนี้ลูกสาวพ่อใหญ่ฝรั่งกับพ่อใหญ่ฝรั่ง มาส่งเราที่สนามบินอะไรอย่างนี้เนาะ ลูกสาวของพ่อใหญ่ฝรั่งเป็นคนขับรถแล้วบังเอิญว่าเขาลืมที่ จะเปิดไฟหน้ารถอะไรอย่างนี้เพราะว่ามัน ไฟตามท้องถนนมันก็สว่างอยู่อย่างนี้ทำให้เธอลืมเปิดไฟหน้ารถ ตำรวจเขาก็แบบว่าขับรถ มาจอดด้านหน้าเนาะขับรถมาแบบว่าแฉลบเข้ามาแล้วก็จอดอยู่ด้านหน้าเราก็เลยเข้า ตอนแรกเราก็ตกใจ เรานึกว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจเขาบอกว่าทำไมคุณขับรถไม่เปิดไฟว่างั้นโอ้ยลูกสาวพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยเปิดไฟนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สระว่ายน้ำภายใน unit ภายในเขาเรียกว่า unit นั่นแหละก็คำว่า unit ก็คือห้องชุดนะคะ เราก็มาอยู่ตรงสระว่ายน้ำเราก็เลยอยากจะพูดต่อเนื่องเกี่ยวกับว่าตำรวจเมืองไทยกับตำรวจที่ เมืองฝรั่งเขาแตกต่างกันยังไงเพราะว่าเราเองนี่มาอยู่ที่นี่นี่ พูดก็พูดเรายังไม่เคยเห็นตำรวจที่ตั้งด่านอยู่ตามท้องถนนทั่วๆไปเนาะเรายังไม่เคยเห็นแบบนั้นนะคะเราก็มาเจอตำรวจตรวจค้น ที่ เรามาอยู่ที่นี่กรณีที่ว่าเขาก็อยากจะตรวจดูตรวจสถานการณ์ทั่วๆไปว่า มันมีความสงบเรียบร้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้เนาะวันนั้นที่เราเอ่ยถึงเราก็บอกมาแล้วว่าตำรวจเองก็มาขอตรวจค้นตัวเราด้วยเพราะว่าตัวเราเองมันก็ไม่ใช่ฝรั่งมังค่าเนาะเราก็เป็นชาวเอเชียเขาก็ตรวจพ่อใหญ่ฝรั่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ตรวจเฉพาะเราก็คือเขาถามว่าคุณมีมีดมีพร้าอะไรมาไหมหรือว่าพวกของแหลมๆคมๆเพราะว่า เขาเองก็ คือถ้าพูดถึงตำรวจที่นี่เขาก็รักษาความสงบสุขทั่วๆไปเนาะเขาไม่ได้แค่ว่ามีเรื่องมีราวถึงออกไป รักษาความสงบอย่างนั้น อย่างกรณีที่อยู่เมืองไทยของเราเราก็เห็นว่ากรณีที่ว่าเรามีเรื่องมีราวกันชกต่อยกันหรือว่า มีการ ทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้ตำรวจก็ได้รับแจ้งข่าวสารค่อยออกไปเนาะ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าตำรวจไม่ได้รับแจ้งข่าวสารก็ออกทำหน้าที่กรณีที่ว่าอยู่บนท้องถนนอะไรอย่างนี้มันก็ใช่อยู่เพราะว่าตำรวจก็ไป ตรวจค้นใบขับขี่เนาะออกไปแล้วก็ตรวจค้นใบขับขี่หรือว่าจับปรับจราจรอันนี้ก็เห็นเป็นประจำเลยมันก็เป็นปกติที่อยู่เมืองไทยของเราที่ตำรวจทำหน้าที่โดยที่ว่าไม่ต้องเกิดเหตุอะไรล่ะก็ไปตั้งด่านอยู่ที่ท้องถนนหนทางทั่วๆไปแต่ว่าถ้าเรามาอยู่ที่ Australia เราไม่เคยเห็นแบบนั้นแต่ว่าเขาออกตรวจกรณีที่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือเขารักษาความสงบทั่วๆไปเพราะว่าเรามาอยู่เมืองแคนนะคะขณะนี้นี่เรามาอยู่เมืองแคนมันก็เป็นเมืองที่ เราให้เห็นพ่อใหญ่ฝรั่งด้วยแล้วเราก็คุยไปด้วยมันก็เป็นเมืองที่แบบว่า ก็จะมีชาวพื้นเมืองของเขาชาวอบอริจินที่เขาแบบว่า ดื่มเหล้าเมายาแล้วก็มีการอาละวาดกันอยู่เดินตามถนนทั่วๆไปอย่างนี้เนาะที่เมืองแคนของเรามันก็จะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ ถ้าพูดถึงเขาก็ไม่มาทำอันตรายเรานะแต่ว่าเขาก็อาจจะส่งเสียงดังซะหน่อยเพราะว่าตำรวจที่นี่เขาก็เข้มข้นเนาะในด้านการรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างนี้เราก็เลยมีความรู้สึกที่อุ่นใจอยู่ถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าบางทีเราก็เห็นเขาอาละวาดกันวันนั้นเราไปนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์ก็เห็นเขากำลังอาละวาดแบบว่าพากัน ถือค้อนถืออะไรอย่างนี้ทุบโต๊ะทุบอะไรอย่างนี้เราก็นั่งอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ว่าเราก็คิดว่าเขาก็ไม่มาทำอันตรายนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะท่านผู้ชมว่าเราเองไม่เคยเห็นตำรวจที่นี่ตั้งด่านตรวจอยู่ตามท้องถนนทั่วๆไปนี่เรายังไม่เคยเห็นเลย เขาก็จะมี พูดง่ายๆถ้าเรื่องการขับรถเร็วนี่เขาก็จะ มีกล้องบันทึกเอาไว้เนาะมันก็ทันสมัยมันทำให้ตำรวจไม่ต้องไปตั้งด่านอยู่ตามท้องถนนทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นเมืองไทยของเราตำรวจไทยเราก็ต้องตั้งด่านอยู่ตามท้องถนนทั่วๆไปแล้วก็คนไหนที่ขับรถเร็วหรือว่าไม่มีใบขับขี่หรือว่า รถที่นำมาดัดแปลงโน่นนี่นั่นหรือว่าไม่มี สมุดคู่มือของรถอะไรอย่างนี้ก็จะโดนตำรวจตรวจแล้วก็จับปรับอะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอยู่ตามท้องถนนอย่างที่บอกที่เราเห็น ที่เรามาอยู่เมืองแคนก็คือตำรวจก็ออกตรวจทั่วๆไปจนกระทั่งว่าเราโดนค้นกระเป๋านั่นแหละ ไม่ใช่ตำรวจเข้ามาค้นนะคะเราพูดผิดเราก็คือตำรวจขอค้นกระเป๋าแต่ว่าตำรวจก็ให้เราเป็นคนหยิบสิ่งของออกมาว่ามันมีอะไรบ้างตำรวจเขาก็บอกว่า มันก็เป็นนโยบายของพวกเรานะที่เราต้องออกตรวจตราแบบนี้ เราก็รู้สึกอุ่นใจรู้สึกดีใจที่มีตำรวจเขาทำหน้าที่อย่างเข้มข้นอย่างแบบว่าทำให้เราอุ่นใจถึงความปลอดภัยถึงแม้ว่าเราก็จะเห็น พวกคนพื้นเมืองที่นี่เขาก็มักจะดื่มเหล้าที่ว่าส่งเสียงเอะอะโวยวายอย่างที่บอกไปแต่ว่าพอเรามาเห็นตำรวจเราก็รู้สึกอุ่นอกอุ่นใจ แล้วที่เราเห็นความแตกต่างของตำรวจที่เมืองไทยของเรากับที่นี่ก็คือออกตรวจออกจับคนที่ขายหวยเถื่อนอะไรอย่างนี้ เราเคยเห็นแม่ค้าขายหวยคนหนึ่งเขาก็บ่นอยู่ว่าอุตส่าห์เอาเงินให้ตำรวจรายเดือนแต่ก็ยังโดนจับตำรวจบอกว่าขออนุญาตจับเพราะว่าถ้าไม่จับเลยนี่มันก็จะเหมือนว่า เราเองเนี่ยท้องถิ่นของคุณเขาก็รายงานมาอยู่ว่ามีการค้าหวยเถื่อนแต่ทำไมไม่จับเลยว่างั้นตำรวจก็เลยบอกว่าขออนุญาตจับหน่อยยังไงก็ตามแต่ แม่ค้าเขาก็เลยบ่นอยู่บ่นว่า ให้เงินแต่ก็ยังโดนจับอยู่ดีเพราะว่า ตำรวจเขาก็ต้องการสร้างผลงานอะไรอย่างนี้ที่เมืองไทยของเรามันจะต้องมีผลงานอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
นี้เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ใน พื้นที่ส่วนตัวพ่อใหญ่ฝรั่งก็ลงอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้พวกเราจะไม่เข้าไป ในเมืองเพราะว่ามัน อยู่ที่นี่มันก็มีสระว่ายน้ำที่ให้พวกเราเล่นอยู่คืออากาศช่วงนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะร้อนเนาะร้อน อุณหภูมิที่เมืองแคนก็33องศานะคะ ก็ไม่ถึงกับว่าร้อนมากแต่ถ้าอยู่เมลเบิร์นอะไรอย่างนี้เราได้ยินข่าวก็45องศาหรือว่าอยู่อักเล่ที่มีญาติพี่น้องส่งข่าวมาญาติพี่น้องของพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่เมืองอักเลดนะคะ อักเลดอักเลดไม่ใช่อักเล่อักเลดเขาก็ส่งข่าวมา45องศา มันก็เป็นอะไรที่ร้อนเนาะ45องศา ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ภายใน ยูนิตของพวกเราเอง มันก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการว่ายน้ำนี้ก็รู้สึกว่าจะชอบมากแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละ day ก็ต้องว่ายน้ำประมาณวันละ1 ชั่วโมงนะคะ เล่นน้ำวันละ1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย คือส่วนใหญ่ก็จะชอบไหนเรากำลังมองหาพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ โออยู่ตรงมุมโน้นนะคะ ก็พากันมาอยู่ตรงที่สระว่ายน้ำแบบนี้มันก็เป็นชีวิตที่ มัน คืออยู่ในน้ำแล้วมันก็ฟินดี อยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็เราก็ต้องการเก็บบรรยากาศด้วย เพราะว่า เรากับพ่อใหญ่ฝรั่งก็ คือมัน มาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเราก็ อยากจะเก็บบรรยากาศทุกอย่างเอาไว้เนาะเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็สั้นเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง อย่างน้อยๆก็ มีภาพร่วมกันเอาไว้ก็ยังดีนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนตายหลัง อันนั้นเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ เอาบรรยากาศโดยทั่วๆไปเอาไว้แบบนี้นะคะ ถ้าพูดถึงคือชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เราว่าจะ คือเราก็อยากจะสร้างความดีให้กับสังคมเหมือนกันนะคะ
Hey, by the way,
ท่านผู้ชมเราอยากจะ ทำ กิจกรรมเล็กๆ คือเราเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าเราจะทำยังไงต่อไป แต่วันนี้ก็ ขอพูดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอรายงานตัวแต่เพียงเท่านี้
Do you want to hear something?
Hear what?
The water here is deeper than the lagoon.
Yes, I know.
Yeah?
I know at that.
1.8 the lagoon, it's at 1.5.
Yeah, I know. <laughs> อุ้ย จะถึงวันเลือกตั้งแล้วก็ มันก็ต้องเลือกคนดีเข้าไป เป็นตัวแทนของพวกเราเนาะ ก็คือคนที่ไม่ทุจริต ซื้อสิทธิ์ ซื้อเสียงจากเราอย่างนี้หรือว่าบางคนก็บอกว่าเอาเงินอยู่แต่ว่าจะไม่เลือกว่างั้น แต่บางทีเราก็ คือถ้าเราเอาเงินเขามาเนี่ยมันก็ เราก็คิดมากแล้วว่าเออเราก็เอาเงินเขามาเราก็ต้องเลือกเขาอะไรอย่างนี้หรือว่าบางทีเขามาให้เงินอาจจะให้คนนี้ให้300แต่คนนั้นให้1,000อะไรอย่างนี้ มันก็ต้องเลือกคนที่ให้เงินมากกว่าอย่างนี้เนาะเพราะว่าเรื่องเงินทองมันก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเนาะ ตราบใดที่ยังไม่สิ้นกิเลสมันก็เป็นสิ่งจำเป็น อุ้ยตอนนี้ราคาทองคำก็สูงสูงมากพุ่งกระฉูดเลย โอ้ย คำพูดของทรัมป์นี่มีอิทธิพลต่อโลกเป็นอย่างยิ่งหรือว่าการกระทำของสหรัฐหรือว่าของทรัมป์อะไรอย่างนี้นี่ มันมีอิทธิพลอย่างสูงเนาะต่อโลก เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะกำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นอยากจะให้เราเข้าร่วมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ขอ ยุติการ พูดแต่เพียงเท่านี้นะคะ See you later goodbye bye bye สวัสดีค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ